ให้งั้นให้คุณแม่ต้นถามเลย
โดนอำโดนอำ
โดนอำเหรอฮะอืม
โดนอำครับ
ค่ะก็อยากถามแม่เบนนะคะว่า
ถามดีๆนะ
เฮ้ยเอาแล้ว
แล้วผมพูดแทนดีกว่า ก็ประมาณว่านะแม่นะประมาณว่า
ให้แม่เขาถามกันเอง
แกพูดไม่เป็นไง
ทั้งอยากถามทั้งอยากขอแบบยังไง
ฟังก่อนสิ
ฟังแม่ให้จบแม่จะขออะไร
ค่ะ
ขอว่า อย่าให้แม่เบนเรียกแพงแค่นั้นแหละค่ะ
ต้องคุยเรื่องนี้ต้อง
เอาล่ะ
ไม่ใช่
คุย
พวกเราโอ้ยโอ้
โอ้
ย
ย ใครมีมะกรูด
แม่กระดัง
ใครมีมะพร้าว ใครมีลำไย ใครมีแล้วก็
ไม่ใช่งานแต่ง
โอเคโอเค
แค่งานมั่นเฉยๆ
เออ